แต่ในขณะเดียวกันครับยังคงต้องดูแลกันต่อเรื่องราวของภัยพิบัติทางธรรมชาติเพราะว่าล่าสุดครับทางด้านของสทนชเนี่ยใช้จังหวะในช่วงของฝนที่ลดในช่วงเวลาตรงนี้ลดชั่วคราวแบบนี้ครับก็จะต้องเร่งพร่องน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์เพื่อป้องกันน้ำล้นนั่นเองครับแล้วก็มีการประสานกับทางด้านของปภ.เตรียมรับมือเต็มกำลังครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าในวันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดตุลานี่ก็จะมีฝนเข้ามาอีกแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายดานุชาพิชยนันท์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ก็มีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นนะคะกับหน่วยงานต่างๆโดยเขาก็มีการเปิดเผยนะคะว่าในระยะนี้ประเทศไทยจะยังคงมีฝนตกเป็นระยะในบางแห่งแต่ว่าปริมาณฝนจะลดลงในห้วงที่ผ่านมานะคะก็เป็นโอกาสที่ในช่วงนี้อย่างที่พี่บอลได้บอกไปว่าจะมีการใช้เวลานี้ในการพร่องน้ำออกจากเขื่อนสิริกิติ์ค่ะซึ่งสถานการณ์ยังคงน่ากังวลนะคะเนื่องจากปริมาณน้ำมีแนวโน้มใกล้เต็มความจุและเพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงแข็งแรงของเขื่อนการป้องกันความเสี่ยงน้ำล้นที่จะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายน้ำเพิ่มเติมค่ะที่สำคัญเลยกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนเนี่ยเขาก็คาดการณ์
ครับ ครับ
เรื่องของอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งจะส่งผลให้ฝนกลับมาตกเพิ่มอีกครั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงของวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
แม้ว่ามีปริมาณฝนที่มีแนวโน้มนะครับอยู่ในระดับประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าระดับฝนที่ตกหนักในระลอกก่อนแต่ในขณะเดียวกันครับยังคงก็ต้องเตรียมความพร้อมในช่วงเวลาตรงกล่าวนี้นะครับเพื่อให้เพียงพอต่อการรับมือกับปริมาณน้ำโดยไม่ประมาทหากมีฝนตกมากกว่าที่คาดการณ์ครับที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบให้ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำในเขื่อนสิริกิติ์แบบขั้นบันไดจาก สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจนถึง ยี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันแต่ในขณะเดียวกันครับเขื่อนภูมิพลแม้ว่าจะมีปริมาณน้ำมากแต่ก็ยังมีช่องว่างอยู่ประมาณ สองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรก็ให้มีการปรับลดการระบายน้ำนะครับจาก สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันโดยก็ต้องควบคุมการระบายน้ำของเขื่อนทั้งสองแห่งเนี่ยให้อยู่ในอัตรารวมกันไม่เกิน สามสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันและที่สำคัญครับต้องมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อลดผลกระทบต่อด้านท้ายน้ำให้ได้มากที่สุดสำหรับเขื่อนเจ้าพระยาในวันนี้ครับจะมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นเป็น สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยก็จะมีการบริหารจัดการอย่างเต็มศักยภาพเพื่อคงการระบายน้ำให้อยู่ในอัตราดังกล่าวพร้อมทั้งมีการควบคุมระดับน้ำหน้าเขื่อนให้ไม่เกิน สิบเจ็ด เมตรนั่นเองครับ
ค่ะก็ในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะตอนนี้ที่ลำน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็มีการเอ่อต้องบอกว่าระดับน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันกรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจะมีการหารือนะคะเกี่ยวกับแนวทางการบริหารจัดการน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะเพื่อเป็นการเร่งบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้สทนช.เขายังมีการประสานร่วมกับปภ.นะคะ
ครับ
ของจังหวัดต่างๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เตรียมความพร้อมในช่วงที่ฝนจะกลับมาตกเพิ่มขึ้นอย่างเต็มกำลังค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือซึ่งมีความเสี่ยงสูงนะคะก็เป็นไปตามข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะให้ความสำคัญกับเรื่องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีนะคะก็มีการคาดการณ์นะคะว่าฝนจะเริ่มลดลงตามลำดับในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้แม้สถานการณ์น้ำท่วมยังอยู่ในระดับเฝ้าระวังแต่ว่าจากการบูรณาการร่วมกันการพร่องน้ำต่างๆล่วงหน้าอย่างต่อเนื่องก็ยืนยันว่าสถานการณ์จะไม่รุนแรงเท่าอุทกภัยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างแน่นอนนะคะ
นี่ครับคือการเตือนนะครับกับพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็แน่นอนทางด้านของสทนช.ครับก็จะประสานกับทางด้านของปภ.ด้วยเตรียมรับมือครับต้องบอกว่าในระหว่างเวลาของ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้นะฮะอาจจะมีเรื่องของฝนที่ตกเพิ่มขึ้นมาอีกหลายหลายพื้นที่ของประเทศไทยด้วย
ค่ะแล้วก็อย่างที่จะมีการพร่องน้ำในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณท้ายน้ำอยู่กับใกล้แม่น้ำต่างๆที่น้ำจะลงมาเนี่ยก็เตรียมขนของขึ้นที่สูงกันด้วยนะคะเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะคะของสทนช.หรือว่าติดตามข่าวทาง
อืม ครับ ครับ
เอ็น บี ที ของเราค่ะก็พร้อมที่จะนำเสนอข่าวอย่างชัดเจนนะคะรวดเร็วแล้วก็ตรงไปตรงมานั่นเองค่ะ
อืม